สวัสดีครับ ผมเก่ง Z1 for you อันนี้เป็นภาพที่เราใช้ทดแทนนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของภาพนะครับ ที่ เราได้นำมาใช้นะครับ คือภาพของเราจริงๆ คือเราทำหายไป ในเชิงเทคนิค ก็เลยต้องหาภาพทดแทน ไว้คราวหน้านะครับ ผมจะ ถ่ายมาแบบเต็มคลิปให้ครบนะครับ อันนี้ขอดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทั้งเจ้าของภาพด้วยนะครับ
น้ำจะแห้ได้ไหม
โอ้น้ำยังเยอะอยู่เลย
ตัก
เทน้ำทิ้งเลยแล้วกัน ง่ายกว่า เทน้ำทิ้งเลยง่ายกว่า
อันนี้ภาษาเหนือเรียกว่าเนี่ยนี่โบแมวนะโบแมว
ภาษาเหนือเหรอ
ภาษาเหนือเนี่ยโบแมว ภาษาไทยเรียกว่าโลโดกะฮะภาษาไทยไม่รู้จักภาษาเหนือรู้จัก
สาขาน่ะ
ภาษาคาฮาเบ ภาษาขาเรียกว่าฮาเบ
แม่เคยไปเอาเองไหม
โอ้เมื่อก่อนเขาอยู่ป่าพม่านี่เอาเอได้อยู่
เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอยู่ที่นี่ไม่มีเขาเมื่อก่อนอยู่พม่านี่นะ อันนี้มีแต่หน่อไม้หน่อไม้นี่เวลาสดๆนี่แก่ๆแล้วก็นี่ เปลือกนี่เหลือๆแล้วก็มีรสด่วนนะ แค่นี้แหละ
แต่เดี๋ยวนี้หาดูยากใช่ไหม
หาดูยากประเทศไทยนี่ไม่มีแล้วเมื่อก่อนอยู่ประเทศ
เอาละเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่เรียกหมูเขานี่มีบุดดอแล้วก็ปลาหาบุดดอธรรมชาติไม่ใช่เรียกนะ
แต่เราก็
หน่อไม้ดอเนี่ยหน่อไม้
แต่เราก็หายากหาดูยากใช่ไหมแม่
ยากอยู่ หานี่ยากอยู่ อันนี้ไม่ใช่เรียกนะเรียกไม่ได้นะ
นะ
อยู่ในป่าเอาป่า
แม่รู้จักต้นไผ่ไหมต้นไผ่อะไร
ต้นไผ่ ไม้อะ
ชื่อต้นไผ่อะไรรู้มีชื่อไหมหรือไม่รู้
อันนี้ภาษาเขาเรียกว่านี่มาสายาบอนะเวลา อันนี้ไม่เก๋แล้วก็ เป็นหน่อไม้นะแล้วก็เก๋ๆแล้วก็อยู่ ข้างในอ่ะ
ใช่มันมาอยู่ข้างในแม่เคยเห็นตัวมันไหม
มีหน่อไม้อ่ะภาษาเขาเรียกว่าเป็นตัว
อ๋อพอมันแก่มันก็จะบินออกจากหน่อไม้ไป
กวางก็มีหน่อไม้ที่เนี่ยกวางก็
อ๋อ
ถ้าภาษาเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้เขาไม่รู้จัก
ใช่ไม่เป็นไร
รู้จักชื่อ
จะต้องเหมือนเดิม
ต้องเหมือนเดิมนี่ขอที่นะพี่อันนี้โข นี่มาลาชิโน่อันนี้มาลา เดี๋ยวไม่ทำนะพี่ก่อน โคเลย โค
ถ้าลงน้ำมันตอนนี้มันจะระเบิดใช่ไหมแม่
ใช่ อันนี้ของมาจากบุญดอยนะเนี่ยพูดจากก่อนเนี่ย ไม่เคยเห็นไหม
อืม เคยเมื่อวาน
มือ อันนี้ ไม่ได้มาเอาเปลือกแล้วก็มือแบบนี้นะเนี่ยไอ้โกโก้มือแบบนี้นะ
แต่อ๋อ คน ละอันกันเหรออันเนี้ย
คนละอ่ะมันจะก้าเหลานะเนี่ย
เอาเหรอ
ภาษาเขาเรียกว่าจูชีอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไปทุบกินได้ใช่ไหมแม่
พูดกี่ได้ พูดกี่ได้กี่ได้แล้วก็ทอดกรอบๆแล้วก็ทอดสุกๆแล้วก็ล่ำอยู่ ดีล่ำล่ำดีอร่อยอยู่ทอดสุกๆแล้วก็
อ๋อ
ทอดไม่สุกแล้วก็ไม่อร่อยไง
อ๋อ
กินได้ไม่สุกแล้วก็อยากกินแล้วก็กินได้อยู่ กาแฟตัวเสือเธอวันนี้มีสลับบุญที่จะขุดจัดแต่ว่าได้ไปเสือใส่หลอกดูดิอ่ะ
อันนี้คือเป็นวิถีแบบชาวบ้านต่างจังหวัดนะครับ
ไหนนะ
พ่อแม่ภาคอยู่ <laughs> เป็นวิถีแบบ
ก่อแล้วยัง รถโดก่อแล้วยังรถโดก่อแล้วก็ใส่โรน้ำไม้ นิดหน่อยแล้วก็ใส่ โซโล่นิดหน่อยเกลือนิดหน่อยแล้วก็กินได้
อ๋อ ชูรสนิดนึงอ๋อเข้าใจแล้ว
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
แต่กระทะก็เป็นอย่างนี้เองนะเพราะว่าวันวันหนึ่งทำกับข้าวเยอะมาก
เดี๋ยวก่อแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะ เดี๋ยวไม่ก่อแล้วก็ใส่นะ
ครับ อืม
เดี๋ยวท้องก่อแล้วก็ใส่
อืมได้ครับแม่ได้ยัง
ได้แล้ว
มันจะกระเด็นไหมแม่ ฮะ
อย่างนั้นค่ะบุญก็เขาจะหยอก
ดูแม่ ทำคลิปรวดด่วนเธอคลิปนี้ดังแน่ เธอเก็บของใส่ถุงได้เลยเธอถุงเลยนะถุงรวมอ่ะ
จะแบ่งมะนาวไปให้แม่มันใช่เหรอ
แบ่งดิ สักสี่ลูกก็ได้เธอ สี่ห้าลูกอ่ะไม่รู้เขาจะไปทำน้ำมะนาวกันหรือเปล่าไม่รู้น้ำมะนาวเลมอนอร่อย
ได้ไม่ได้ไม่ทานแล้วก็นี่ใส่พริกเกลือ
อ่ะ
ใส่เกลือพริกแล้วก็รสโชโลใส่นิดหน่อยรวมๆแล้วก็กินได้
ลืมไป อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าใส่ผงชูรสนิดนึง เร่งไฟหน่อย อันนี้ยังไม่ออกยังไม่ออกนะอ๋อ แม่ระวัง หอมแล้วแม่
พอแล้วเนาะ
แม่พอแล้ว ระเบิด ต้องระวังนะบางทีมันอาจจะ ระเบิดน้ำ ไม่เป็น
ใช่ระเบิดน้ำ
ตอนระเบิดน้ำนี่อ่อนไฟอ่อนหน่อย ใส่เพิ่มมานิดนึง ถ้าน้ำมันเยอะนี่มันจะไม่ติดใช่ไหม
น้ำมันเยอะก็ไม่ติดเยอะกรอบๆอยู่
ถ้าน้ำมันเยอะจะกรอบด้วย
ใช่ น้ำมันเยอะเลย ไอ้จูละคือยังไงจูละบัวมันพอละเบื่อนะ
เดี๋ยวลงเกลือนะลงเกลือ
ใส่นี่ก่อนจะใส่นี่
เกลือ นิดหน่อย
ใส่เยอะเค็ม
งั้นผมรู้ใส่ตอนไหนแม่
ใส่ตัวนี้ก่อนแล้ว
หรือจะเป็นรสดี
ชูรส รสดีก็ได้
ชูรส
เวลาใส่เกลือก็รสดีใส่แล้วก็เค็มค่ะ
อ๋อ
เวลารสดีใส่ก็ใส่เกลือพอแล้ว
อืม
นี่หน่อย พอละแค่นี้ก็พอ
เพราะถ้ามันจะกรอบเกินไปใช่ไหม
ใส่น้ำมันเยอะก็กรอบ พอกรอบแล้วก็ใส่เยอะ
แล้วสีใช่ไหมที่เขาขายมันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ
ๆ ท้องกรอบๆแล้วก็สีเหลืองๆกัน
อ๋อ
ไม่ท้องกรอบแล้วก็สีขาว ท้องกรอบๆแล้วก็สีเหลืองๆกรอบ
แล้วนี่เดี๋ยวมันจะเหลืองเหลืองเองใช่ไหม
ปีแล้วปีแก้แล้ว
แม่ก็ให้เอาสีนี้นะกรอบ นุ่มๆ
เดี๋ยวเทใส่แบบนี้แหละ เดี๋ยวตก
อุ้ย แม่บอยเทใส่เลยเทก็เท
เชื่อ我唔得那个什么的，唔得嘛，那切到你里面我没去了，你那我爷爷没嘛，人家就不。
ที่นี่แค่นั้นแหละ ชาวบ้านบ้านๆนี่ นี่นะครับ คุณแม่สุชาติ แม่มองหน่อย <laughs> แม่
จีลงกัน จีพองกลางพองกลาง
จะแม่เดี๋ยวไข่อะไข่
วันนี้เลย จีมือเดียววันนี้อยู่2-3 วันเองไม่ได้จีพองกลางมา
ก็เนี่ยค่ะ
จะกามไม่ได้จี
มาทำ หม้อทอดเลยน่าจะอร่อยเลยเนี่ย ตั้งเวลาไว้ ประมาณ140นะฮะ140ก็ ขยันหน่อยก็คือ ทีละ5 นาที5 นาที แล้วก็ กลับด้วยก็รวมๆแล้วก็สัก20 10 25ประมาณนี้ฮะ อันนี้ลองคร่าวๆก่อนนะฮะไม่ได้ใส่น้ำมันใส่เลยนะ เดี๋ยวเกลือโรยก็อร่อยแล้ว